อ่ะไปอีกหนึ่งคนละกันยังไม่พ้นเรื่องหวย
อืม
นิกกี้ค่ะนิกกี้นิกกี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เงินนะคะให้เงินป้ารัตนานะคะแต่ว่าบอกป้าป้ารัตนาว่าป้าป้าเนี่ยถ่ายคลิปไปด้วยนะบอกว่าป้าป้าผมให้เงินสองร้อยขอกอดทีสิเออป้ารัตนาไม่ได้ให้กอดนะแต่ให้อย่างอื่นแทน
อ่า ได้อะไรกลับมา <laughs>
ก็ตบหยอกหยอกไม่รู้ตบหยอกหรือตบจิ่งนะคะก็ตบพัวไปที่แก้มซ้ายเต็มๆของนิกกี้แทนคำเอ่อแทนการกอดนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปฮาๆนะคะที่นิกกี้เนี่ยเขาถ่ายขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะนะคะก็เป็นคลิปที่ถ่ายมาแล้วเราก็เอาแค่ส่วนหนึ่งนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะเนาะอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่านิกกี้เนี่ยเขาจะมีเขาเขาเขาเป็นดาราตลกอ่ะเขาเป็นเขาเป็นพิธีกรที่มีความขำที่มีความสนุกอยู่ในตัวอยู่แล้วเวลาเขาถ่ายคลิปหรือเวลาเขาถ่ายคู่กับใครเนี่ยมักจะสนุกทุกคน
อืม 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 ใช่ สนุกมีสีสันมาก
แล้วไปถ่ายกับป้ารัตนาอย่างเงี้ยแล้วป้ารัตนาเขาก็
อืมคนดังแห่งยุค
ใช่
<laughs>
แล้วป้ารัตนาก็เดาใจเขาไม่ถูกไงว่ายังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ดูหน้าแกสิ ดูหน้าแกสิ
แต่ป้าป้าให้เงินสองร้อยป้าหันมาคุยนะ
<laughs> เออ
ป้าป้าป้าหันมาคุยนิกกี้เขาก็แย่ไงป้าป้าผมให้สองร้อยขอกอดที
อืม อืม
ป้าก็หันไปรับเงินนะสองร้อยแต่ไม่ได้กอด <laughs> ก็แล้วแต่อารมณ์ป้าตอนนั้นละกันนะคะเป็นที่รู้กันค่ะก็แต่เป็นคลิปฮาๆมาฝากกันค่ะ
เอา <laughs> เออก็เข้าไปติดตามดูผลงานของนิกกี้กันได้นะคะ เขาก็จะมีคอนเทนต์อะไรน่ารักน่ารักให้ติดตามอยู่บ่อยๆเลยค่ะ
เนาะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ